สตีฟ กิ๊บสัน ประธานสโมสร middlesbrough ออกมาซัดเชลซีนะครับว่าเป็นสโมสรที่เน่าเฟะและมีการกระทำที่น่ารังเกียจ จากการที่เชลซีได้ยื่นคำร้องต่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับให้แข่งขันแบบปิดสนามในเกม FACUP รอบ แปด ทีมสุดท้ายเนื่องจากว่าเชลซีไม่สามารถจำหน่ายตั๋วต่อแฟนบอลของเขาได้นะครับ ทำให้สตีฟ กิ๊บสัน ประธานสโมสร middlesbrough ครับหัวร้อนแบบเลือดขึ้นหน้ากันเลยทีเดียวครับออกมาซัดเชลซีนะครับว่าเป็นสโมสรที่เน่าเฟะและมีการกระทำที่น่ารังเกียจถึงขั้นที่ใช้คำว่าความเป็นธรรมในกีฬาและเชลซีไม่ควรอยู่ในประโยคเดียวกันและเวลา สิบเก้า ปีมันนานพอแล้วที่เงินช่วยให้เชลซีประสบความสำเร็จและสตีฟ กิ๊บสันนะครับยังพูดระบายเพิ่มเติมนะครับว่าแฟนบอลของเราสโมสรของเรานักเตะรวมไปถึงผู้จัดการทีมของเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยถ้าเชลซียื่นคำร้องสำเร็จและการแข่งขันแบบไม่มีแฟนบอลเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนั่นแปลว่าทุกเกมในพรีเมียร์ลีกต้องแข่งแบบไม่มีคนดูด้วยหรือไม่รวมไปถึงเกมในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยหรือไม่ และพาดพิงไปถึงบรูซ บัคนะครับประธานสโมสรของเชลซีเองเนี่ยก็ควรโดนไล่ตะเพิดออกไปด้วยเพื่อรับผิดชอบการกระทำที่ลับหลังจากการยื่นคำร้องดังกล่าวโดยไม่แจ้งทาง middlesbrough ก่อนนะครับแต่ก็มีมุมที่เข้าใจได้ครับจากการที่สตีฟ กิ๊บสันออกมาให้สัมภาษณ์ดังกล่าวเนี่ยเพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันเป็นเวลาไม่กี่วันก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นในสุดสัปดาห์นี้นะครับ และที่สำคัญทาง middlesbrough เองครับก็ขายตั๋วเข้าชมหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดมีการประกาศจาก เอฟ เอ ออกมานะครับว่าเกมระหว่างเชลซีกับ middlesbrough เนี่ยจะมีแฟนบอลของเจ้าบ้านอย่าง middlesbrough เข้าชมเกมได้ตามปกติครับ เนื่องจากเชลซีได้ทำการถอนคำร้องดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้สมาคมฟุตบอลอังกฤษครับยังได้มีการพูดคุยร่วมกับพรีเมียร์ลีกและรัฐบาลอังกฤษเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้แฟนบอลทีมเยือนสามารถเข้าชมเกมในรังเหย้าของเชลซีได้ เรื่องนี้ดูท่าแล้วจะไม่จบง่ายๆครับในเมื่อทุกคนเนี่ยต่างได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะครับจากสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้นแต่ในช่วงเวลาที่น่าลำบากแบบนี้ครับก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมกันนะครับว่าจุดประสงค์จริงๆของฟุตบอลคืออะไรและน้ำใจนักกีฬาคือสิ่งที่เราควรจะมีในสถานการณ์ที่น่าลำบากแบบนี้ ได้รู้ความจริงได้ยิ่งกว่าฟุตบอลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Soccersuck ด้วยนะครับ